สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชายธีร Sopee Singjun ม หนึ่งทับห้าเลขที่สิบเอ็ดจะมานำเสนอเรื่องการสร้างรูปด้วยเลขาอุปกรณ์เลขาคณิตนะครับ อย่างแรกที่มีนะครับ สามเหลี่ยมครับ คือวงกลมครับ ไม้บรรทัดครับ วงเวียนครับ ยางลบครับ เหรียญเหรียญสลึงสำหรับทำตานะครับ แล้วก็ดินสอครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการสร้าง snowman นะครับ อย่างแรกกางวงเวียนออกนะครับ ตั้งไว้ตรงกลาง แล้วก็วงวงตรงตัว snowman ขอให้ใหญ่พอเหมาะนะครับ ขอให้ไม่ใหญ่มากจนเกินไป ไม่งั้นมันจะดู มันจะวงเวียนยากนะครับ เมื่อวงได้วงกลมแล้วให้นำหัว snowman ทำเป็นวงกลมนะครับ แต่เราจะไม่ได้ใช้แบบเป็นวงกลมนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำให้มันดูเหมือนติดกับตัว snowman นะครับ เราต่อไปเราจะทำหมวกให้ snowman เป็นสามเหลี่ยมนะครับ มันทัดครับ จะทำประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ขีดเบาๆพอนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วให้เรานำวงเวียนขึ้นมานะครับ เพื่อขีดเพื่อมาทำเป็นสัญลักษณ์นะครับทำสัญลักษณ์เป็นรูปตัว X นะครับ แล้วมองที่จุดกึ่งกลางนะครับ แล้วนำไม้บรรทัดเล็งให้ตรงนะครับ พอเราทำได้มันจะได้จุดกึ่งกลางที่พอเหมาะนะครับนำเหรียญสลึงมาครับ มาทำเป็นวงกลมบนตรงจุกหมวกหัว snowman นะครับ ใครอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นเหรียญสลึงนะครับ มันก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำจมูก snowman กันนะครับ สามเหลี่ยม คราวนี้เราจะใช้เป็นหนึ่งเซนพอนะครับ เพื่อความไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป แต่คราวนี้จะไม่ได้ทำแบบวิธีทำหมวกนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวของไอ้นี่ครับ แนวด้านข้างนะครับ มันก็จะไม่ได้ตรงเหมือนหมวกนะครับ เราต่อไปครับลูกตาครับ